ที่โบราณสถาน กู่ช้าง กู่ม้า กู่ไก่ ตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดลำพูน นายวรยุทธ์นวรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูน เป็นประธานในพิธีเปิดงานไก่แก้วสลีเทิดทูนบารมี พระนางจามเทวีแห่งหริภุญชัย 1,400 ปี เพื่อเป็นการเชิดชูเกียรติไก่แก้วสีขาวคู่บารมีของพระนางจามเทวี โดยมีนายชวลิตสุริยะจันทร์ประธานมูลนิธิเจ้าพ่อกู่ช้างลำพูนกล่าวรายงาน ประธานมูลนิธิเจ้าพ่อกู่ช้างลำพูนกล่าวว่ามูลนิธิกู่ช้างลำพูนร่วมกับศูนย์อนุรักษ์พัฒนาไก่พื้นเมืองไทยสายพันธุ์เหล่าป่าก๋อยจังหวัดลำพูนและกลุ่มอนุรักษ์ไก่พื้นเมืองสวยงามจังหวัดเชียงใหม่ได้ร่วมมือกันจัดกิจกรรมโครงการประกวดไก่พื้นเมืองสวยงามเพื่อเชิดชูเกียรติไก่แก้วสีขาวซึ่งเป็นไก่คู่พระบารมีของพระนางเจ้าจามเทวีเพื่อประชาสัมพันธ์แหล่งโบราณสถานกู่ช้างกู่ม้ากู่ไก่ให้เป็นแหล่งเรียนรู้และแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญของจังหวัดลำพูนในเชิงประวัติศาสตร์ทั้งนี้ยังเป็นการอนุรักษ์และพัฒนาไก่พันธุ์พื้นเมืองสวยงามและไก่ชนเหล่าป่าก๋อยซึ่งเป็นไก่ชนสายพื้นเมืองดั้งเดิมหนึ่งเดียวของจังหวัดลำพูนและหนึ่งเดียวในประเทศไทยซึ่งมีลักษณะเด่นคือชนเก่งจนโด่งดังไปทั่วโลก โดยสามารถต่อยอดและมีการพัฒนาเป็นอาชีพได้กฤษยศพิงคสันรายงาน คณะกรรมการโครงการสมาชิกวุฒิสภาพบประชาชนในพื้นที่จังหวัดภาคตะวันออกลงพื้นที่พบปะประชาชนและส่วนราชการจังหวัดนครนายกเพื่อรับทราบแผนพัฒนาอำเภอบ้านนาและแผนพัฒนาองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่ประจำปี 2564 ที่สอดคล้องกับแผนพัฒนาจังหวัดแผนการปฏิรูปประเทศและยุทธศาสตร์ชาติรวมทั้งรับทราบแนวทางการดำเนินโครงการโคกหนองนาโมเดล นำโดยพลเอกวรพงษ์สง่าเนตรสมาชิกวุฒิสภาในฐานะรองประธานกรรมการคนที่1พร้อมกับคณะลงพื้นที่พบปะประชาชนและส่วนราชการโดยมีนายอำพลอังคภาพรกุลผู้ว่าราชการจังหวัดนครนายกพร้อมนางจิราพรอมาตยกุลในอำเภอบ้านนาพร้อมกับหัวหน้าส่วนราชการในระดับอำเภอนายกเทศมนตรีและนายกองค์การบริหารส่วนตำบลในพื้นที่อำเภอบ้านนาร่วมให้การต้อนรับเพื่อร่วมพูดคุยและรับฟังข้อมูลในประเด็นต่างๆสำหรับการลงพื้นที่รับฟังข้อมูลในครั้งนี้ทางคณะกรรมการจะนำเป็นข้อมูลในการดำเนินงานลงพื้นที่พบประชาชนในโครงการสมาชิกวุฒิสภาพบประชาชนและเพื่อเป็นข้อมูลในการติดตามรับฟังข้อคิดเห็นของภาคประชาชนภาคเอกชนและส่วนราชการในพื้นที่จังหวัดนครนายกที่สอดคล้องกับแผนพัฒนาจังหวัดแผนการปฏิรูปประเทศและยุทธศาสตร์ชาติรวมทั้งรับทราบแนวทางการดำเนินงานในโครงการโคกหนองนาโมเดลและโครงการ1ตำบล1กลุ่มเกษตรทฤษฎีใหม่ในระดับตำบลและประเด็นต่างๆที่จะให้วุฒิสภาช่วยดำเนินการในส่วนที่เกี่ยวข้องต่อไป สมบัติเนินใหม่รัชนนท์เนินใหม่รายงาน สภาพอากาศในพื้นที่จังหวัดกาฬสินธุ์เริ่มเข้าสู่ฤดูหนาว ประชาชนเริ่มปรับตัวให้เข้ากับฤดูกาลทั้งเรื่องของความเป็นอยู่และการประกอบอาชีพ โดยผู้สื่อข่าวพบสองตายายสามีภรรยา ซึ่งเป็นชาวบ้านสะอาดนาทมตำบลลำคลองอำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์ซึ่งเป็นเจ้าตำรับข้าวหลามสูตรโบราณพลิกวิกฤตเป็นโอกาสปิ๊งไอเดียคิดสูตรทำข้าวหลามเม่าเป็นทางเลือกใหม่ให้กับลูกค้าและนักท่องเที่ยว ซึ่งถือเป็นอาหารตามฤดูกาลรสชาติใหม่ฉีกแนวไม่ซ้ำแบบใครและเป็นเจ้าเดียวในภูมิภาคนี้ จึงได้รับความนิยมขายตลอดทั้งวันบริเวณหน้าบ้าน ซึ่งอยู่ตรงข้ามกับสำนักงานโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาลำปาว จากการสอบถามทราบว่านอกจากข้าวหลามจะเป็นอาหารตามฤดูกาลในหน้าหนาวแล้วสองตายายคู่นี้ยังทำขายตลอดทั้งปีด้วยโดยในช่วงหน้าหนาวยังได้คิดสูตรทำข้าวหลามเม่าซึ่งเป็นข้าวหลามสูตรใหม่ที่ทำให้รสชาติหอมนุ่มหวานมันอร่อยบรรยากาศการซื้อขายเต็มไปด้วยความคึกคักตลอดทั้งวัน ทางด้านนางปราณีผากาอายุ 64 ปีกล่าวว่าตนกับนายคำรณสามีทำข้าวหลามเพื่อจำหน่ายมาประมาณ 30 ปีแล้ว โดยลูกค้ามีทั้งเพื่อนบ้านและนักท่องเที่ยวซึ่งเดินทางมาเที่ยวหาดดอกเกดเขื่อนลำปาวและจุดผันน้ำโดยใช้ไม้ไผ่พันไม้ไผ่น้ำหรือไม้ไผ่ป่าใหญ่อายุประมาณ 1-3 ปีซึ่งไม้ไผ่พันนี้สามารถทำข้าวหลามได้ตลอดทั้งปี โดยการทำข้าวหลามของตนจะใช้ข้าวเหนียวเขาวงและข้าวใหม่ซึ่งมีรสชาติหอมนุ่มเหนียวทำสูตรโบราณหลายรสเช่นข้าวเหนียวขาวข้าวเหนียวดำข้าวเหนียวอัญชันข้าวหลามใบเตยส่วนผสมมีกะทิน้ำตาลทรายถั่วดำมันเทศต่อมามีการปรับปรุงรสชาติเข้ามาใหม่เพื่อเป็นทางเลือกใหม่ให้กับลูกค้าเช่นข้าวหลามทุเรียนซึ่งได้รับความนิยมเป็นอย่างมากโดยจำหน่ายราคาบั้งละ 20-50 บาทและ3บั้ง100 บาททั้งนี้ลงทุนครั้งละ 1,500 บาทจะขายได้กำไรประมาณ 5,000 บาท โดยที่ผ่านมาจะขายเฉพาะวันเสาร์วันอาทิตย์ข้าวหลามจึงเป็นข้าวหลามสดไม่มีตกค้างเนื่องจากคำนึงถึงคุณภาพเป็นหลักจึงสามารถยืนหยัดมาได้ถึง 30 ปีและมีลูกค้าทุกเพศทุกวัยเป็นขาประจำ ทีมข่าวไทเกอร์นิวส์รายงาน ความคืบหน้าเหตุเพลิงไหม้กระดาษรีไซเคิลกลางดึกขณะมีลมพัดแรงโดยทางกองอำนวยการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดปราจีนบุรีได้รายงานสถานการณ์เพิ่มเติมว่าได้เกิดเพลิงไหม้เศษกองกระดาษอัดก้อนที่ตั้งวางเรียงเป็นแถวซึ่งเตรียมไว้สำหรับผลิตกล่องกระดาษปัจจุบันสามารถควบคุมเพลิงไว้ในวงจำกัดได้แล้วแต่ยังต้องใช้รถแมคโฮเข้าทำการเกลี่ยเศษกระดาษและฉีดน้ำเพื่อดับไฟและควันซึ่งยังคงลุกไหม้อยู่คาดว่ากองกระดาษได้รับความเสียหายไปแล้วประมาณ 13 ไร่จากเนื้อที่ทั้งหมด 22 ไร่โดยเป็นลานเก็บเศษกระดาษอัดก้อนของบริษัท RCP ซึ่งเป็นโรงงานผลิตลังกระดาษตั้งอยู่บ้านหนองตะเคียนหมู่ที่ 8 ตำบลหัวว่าอำเภอศรีมหาโพธิ์จังหวัดปราจีนบุรี ทั้งนี้นายชัยวันนิยมในอำเภอศรีมหาโพธิ์เป็นผู้บัญชาการเหตุการณ์ได้แจ้งประสานองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเจ้าหน้าที่ทหารภาคเอกชนมูลนิธิส่งรถดับเพลิงเครื่องสูบส่งน้ำระยะไกลรถแบ็คโฮและอุปกรณ์เข้าระงับอัคคีภัยพร้อมกันทางด้านนายสุรชัยทนสิงห์นายกอบต.หัวว่ากล่าวว่าหลังได้รับรายงานไฟไหม้ประมาณเที่ยงคืนได้ลงพื้นที่ร่วมกับกำนันผู้ใหญ่บ้านพร้อมประสานขอรถดับเพลิงในพื้นที่ข้างเคียงเข้าร่วมกว่า10คันพร้อมกับรายงานให้กับนายอำเภอทราบในเบื้องต้นขณะนี้ยังไม่มีรายงานว่าประชาชนในพื้นที่ข้างเคียงได้รับผลกระทบด้านควันไฟแต่อย่างใด อาจเป็นไปได้ว่าบริเวณดังกล่าวตั้งอยู่ห่างไกลจากชุมชน 5 กิโลเมตร จึงไม่ได้รับผลกระทบแต่อย่างใด ชัชวาล สิริปิน รายงาน พลตรีไพศาลหนูสัง ผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่ 15 พร้อมกับคณะ และตำรวจสภ.ตากใบ ตำรวจน้ำตากใบ ขึ้นเรือเร็วสปีดโบ๊ทบริเวณหน้าตำรวจน้ำตากใบ อำเภอตากใบ จังหวัดนราธิวาส เพื่อตรวจสอบตามริมแม่น้ำโกลกที่กั้นพรมแดนระหว่างประเทศไทย ด้านจังหวัดนราธิวาส กับรัฐกลันตันของประเทศมาเลเซีย รวมทั้งสร้างขวัญกำลังใจในการปฏิบัติหน้าที่ของชุดลาดตระเวนทางน้ำ โดยตลอดแนวตะเข็บชายแดนระยะตั้งแต่อำเภอตากใบ อำเภอสุไหงโกลก และอำเภอแว้ง รวมระยะทางประมาณ 95 กิโลเมตร เป็นช่องทางธรรมชาติ ซึ่งถือว่าเป็นจุดสุ่มเสี่ยงต่อการมีผู้ลักลอบข้ามฝั่งเข้ามายังประเทศไทย โดยอาศัยช่องทางธรรมชาติ ที่สำคัญสุ่มเสี่ยงต่อการที่จะสกัดกั้นและตรวจสอบต่อการเล็ดลอดของผู้ที่ติดเชื้อโควิด -19 ที่อาจจะนำมาแพร่ระบาดในฝั่งประเทศไทยได้ ทั้งนี้ประเทศมาเลเซียกำลังเผชิญกับการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 รอบใหม่ หลังจำนวนผู้ติดเชื้อรายใหม่เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วตั้งแต่ช่วงปลายเดือนกันยายนที่ผ่านมาทำให้ยังคงต้องมีมาตรการการปิดประเทศหรือล็อกดาวน์เนื่องจากมีการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด -19 อย่างต่อเนื่อง โดยสถิติผู้ติดเชื้อสะสมเพิ่มขึ้นจำนวนกว่า 20,000 คน ขณะที่ยอดผู้เสียชีวิตมีจำนวนเกือบ 200 คนแล้ว ทางด้านพลตรีไพศาลหนูสัง ผบชก.นราธิวาสได้เน้นย้ำให้กับกำลังพลซึ่งเป็นชุดป้องกันตามแนวชายแดนรวมทั้งเจ้าหน้าที่ชุดสนับสนุนภารกิจทั้งหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่จัดกำลังเสริมผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนในแต่ละผลัดในการเฝ้าระวังการลักลอบข้ามแดนอย่างเข้มข้นตลอด 24 ชั่วโมง ให้เฝ้าสอดส่องดูแลพร้อมจัดกำลังคุมเข้มพื้นที่แนวชายแดนโดยเฉพาะช่องทางธรรมชาติเพื่อป้องกันไม่ให้มีการลักลอบเข้าพื้นที่โดยผิดกฎหมาย อีกทั้งกำชับหากพบเจ้าหน้าที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการนำบุคคลต่างด้าวเข้ามาในพื้นที่ให้รายงานให้ทราบเพื่อดำเนินการขั้นเด็ดขาดต่อไป หนูอาริซะยะเยริรายงาน